ฟังบทสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐตอบคำถามเกี่ยวกับ 3I/ATLAS คุณสตีเฟน มิลเลอร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบาย และความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Newsmax ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พิธีกรได้สอบถามเกี่ยวกับ 3I/ATLAS และถามว่า ประธานาธิบดีได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ไปฟังกันครับ
All right. Stephen, just a quick one. We just had astrophysicist Avi Loeb from Harvard University on with us tonight. We've been continuing to track this Manhattan-sized, what they're calling a comet that's barreling toward Earth. It's called 3I/ATLAS. I'm just wondering if the president has been briefed on this thing.
Well, I don't have any news or announcement to make on that this evening, but I can say that we have the greatest scientists, meteorologists, astrophysicists, and every other expert that you would need in the federal government to ensure that we have all of the information, all of the material, all of the science that you would need to provide informed education to the American people. And I would just say that there's nothing for us to be concerned about.
Okay. <laughs> Well, that's reassuring, I hope.
การให้สัมภาษณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม หลังจากที่ 3I/ATLAS เข้าใกล้ดาวอังคารมากที่สุดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม แต่เขากลับตอบว่า เขาไม่มีข่าวหรือการประกาศใด ๆ ที่จะแจ้ง โอเค เราอาจจะพอเข้าใจได้ เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เกิดการชัตดาวน์แต่ประเด็นที่ทำให้สงสัยก็คือทำไมเขาไม่พูดออกมาตรงๆว่า
มันเป็นแค่ดาวหาง
และเขาก็พูดต่อว่า เรามีทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งบุคลากร เครื่องมือและข้อมูล แต่ประเด็นคือประโยคสุดท้ายครับ ที่บอกว่า ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว และพิธีกรก็ปิดท้ายในส่วนนี้ว่า ครับ นั่นเป็นเรื่องที่น่าสบายใจ ผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ผมให้ทุกๆคนพิจารณาด้วยตัวเองครับ กับสิ่งที่คุณสตีเฟน มิลเลอร์ได้ให้สัมภาษณ์ ว่าจริงๆ แล้ว ทางรัฐบาลสหรัฐมีข้อมูลของ 3I/ATLAS ทั้งหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดเผยให้โลกได้รับรู้หรือเปล่า